18 ข้อชีวิตไม่ก้าวหน้า เพราะกลัวแก้อย่างไรให้กล้าเริ่ม 1. กลัวล้มเหลวจนไม่กล้าก้าวแรก แต่ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุดของคนสำเร็จ 2. กลัวว่าตัวเองไม่ดีพอ ทั้งที่ความเก่งมักเกิดหลังจากเริ่มลงมือ ไม่ใช่ก่อนเริ่ม 3. กลัวโดนดูถูก แต่เสียงของคนอื่นไม่มีทางลดคุณค่าที่แท้จริงของเราได้ 4. กลัวไม่มีใครเชื่อหรือสนับสนุน งั้นก็ลองเป็นคนแรกที่เชื่อตัวเองดูให้สุดใจ 5. กลัวว่าเริ่มช้า อย่าลืมว่าช้ายังดีกว่าไม่เริ่ม และต้องมานั่งเสียใจทีหลัง 6. กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่การอยู่ที่เดิมโดยไม่มีความสุขก็ไม่น่าปล่อยให้นานเกินไป 7. กลัวเจ็บซ้ำอีก แม้เคยผิดหวังแต่ทุกความเจ็บไม่เหมือนกัน และบางครั้งมันก็นำพาเราไปสู่สิ่งใหม่ 8. กลัวว่าทำไม่ได้ ลองก่อนค่อยรู้ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก 9. กลัวเสียหน้า แต่การเสียโอกาสน่ากลัวกว่ามาก 10. กลัวคนมองว่าบ้า บางทีสิ่งที่ดูบ้าอาจเป็นทางลัดสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต 11. กลัวว่ามันจะลำบาก แต่เส้นทางที่สบายเสมออาจไม่ได้พาไปไกลเท่าเส้นทางที่ท้าทาย 12. กลัวว่าไม่มีเวลา บางครั้งไม่ใช่ไม่มีเวลา แต่เรายังไม่ให้ความสำคัญกับมันพอใจ 13. กลัวว่าสิ่งที่ทำจะไม่สมบูรณ์ แต่อะไรที่เริ่มแล้วมักมีค่ามากกว่าสิ่งที่เราให้สมบูรณ์แต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง 14. กลัวว่าใครไม่เห็นค่า แค่เรารู้ว่าเราทำสิ่งนั้นด้วยหัวใจก็มีค่ามากพอแล้ว 15. กลัวเกินไปจนไม่กล้าเริ่ม ความกล้าไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เริ่มแค่ก้าวเดียวก็พอใจแล้ว 16. กลัวเสียงในหัวที่บอกว่าอย่าทำเลย เสียงนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือความกลัวที่เราต้องเรียนรู้จะเดินผ่าน 17. กลัวว่าจะเสียเวลา แต่การไม่เริ่มอาจทำให้เราเสียโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตไป 18. กลัวจนหยุดตัวเองอยู่กับที่ ทั้งที่วันนี้นี่แหละ คือเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่